ก็ สวัสดีสายยิงทุกท่านครับ วันนี้เรามาเข้าหมายเก่าอะ มาแก้มือหน่อย ดูจะแก้มือหรือจะแก้ผ้าเดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ได้ข่าวว่าเขารื้อผัก มาไปลุยกันวันนี้ มีเวลาทั้งวัน ไปกันครับ ที่ฝากติดตามเลยครับผม มาหมายเรา ได้ข่าวว่าเขามาลื้อผักไป แม่แต่ละปลาขึ้นดีจริงปะแต่อากาศไม่ดี เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่า วันนี้จะได้ตัวไหมวันนี้เป็นวันหยุด มีคนอยากเห็นลุง ตอนที่ว่าผม มายิงครั้งแรกอะนะ นี่ลุงใจดีอ้าวดูหน้ากันชัดๆนะ
เพราะว่ามันแปดสิบแล้วเกินแปดเจ็ดนะ
<laughs>
ทำงานเกี่ยวกับพวกกระสุนวัตถุระเบิดอยู่
เออ
ค่ายจีรประวัตินครสวรรค์นู่น
คนนครสวรรค์ครับ
มันจะอยู่นี่อยู่นครสวรรค์นู่น
ดูซะลุงใจดีดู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 ซะดูกันซะดูกันซะ เอาไปต่อครับสายยิงเมืองยองครับ ฝากกดติดตามนะครับผม
ลุยต่อไป
ดูดูว่าวันนี้จะแห้วหรือเปล่า
เออ
ไวชนะแน่ เตรียมก็สวยมา สิบสองก็สวยเลยวันนี้ กะยิงหมดบอลแล้วไงไม่รู้
เตรียมไว้ที่บ้านอีก หมดสิบสามอ่ะ
เออ เออ ไง มา มาสายยิงเมืองยองบุกครับมากดติดตามนะครับผม อะไรอ๋อ ไปไปลุยกัน เปลี่ยนไม้ครับ มาลุยบางจากดูดูดูไม้เราไม้เรา มาเย็นแล้วสี่ห้าโมงแล้ว จะมีตัวหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน มันจะมีตัวไหม หรือจะแหว จะไป ปล่อยเลยปล่อยเลย โดนนี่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  นายออสโดนแล้วครับนายออส ผูกไว้งั้นแหละผูกไว้งั้นแหละยาย แม่เมื่อกี้ขึ้นจิบน้ำนี่ยิงไม่ทัน ตัวสองสามโลไหนไหม ฮะ ขาด กูบอกแล้วมึงปล่อยโอ้โห ฮะ กูบอกแล้วมึงปล่อยมึงสู้มันไม่ได้หรอกอุปยาย เออ จบ โอ้ยตรงย้าย <laughs> จี เออฝาวไปจบ กระสงกระสง มีกระสงนี่ที่ แม่งดูของ ดูของดีดูกระสง ดูนะครับกระสงของดีของไทยเขาบอก กลับแล้วครับวันนี้ ทีมงานเมืองยองครับ นี่วายชัยนาท โอ้โห
มาดูกันดูกัน
ไปจะไปชั่งกิโลกัน
บอกมีแต่คนบ้า
แรกมา มา
ตัวแรกครับ
ตัวแรกครับทีมงานเมืองยองครับน้ำหนักอยู่ที่
ปลาชะโด
หนึ่งจุดห้าไปตัวต่อไป
วันนี้ยิงแต่ลูกปลา
ตัวต่อไปเอ้ยเอาคลิปคลิปเอาอะ
ไว้ช่างทีเดียวสองอันเลยหัก
ทีละตัวทีละตัวทีละตัว เกี้ยวค้างไงเกี้ยวค้างไงเกี้ยวไอ้นั่นน่ะเออ เกี้ยวมันเราตอนเราจับอะ มาตัวนี้ได้น้ำหนักเท่าไหร่ มาดูกัน
โลครึ่ง
เฮ้ยไม่ใช่แล้วโลครึ่งอ่ะไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกแถไหมดิ ไม่ใช่แล้วโลครึ่ง แถเอายก
อ่ะ reset แล้ว reset แล้ว ตัวที่สอง
ไป อุ้ยสามจุด แปดสามจุดเก้าสามจุดเก้า
สามโลเก้า
สามจุดเก้า
ใหญ่ได้ตัว น้ำหนักไม่ได้
แถก่อนแถก่อนแถก่อนเนี่ย
นะ
แถเนี่ยเซตค่าไหม เนี่ยเซตเป็นศูนย์อ่ะเร็ว
อ๋อ
เดี๋ยวทานหมด
ตัวนี้ครับใหญ่
แหมผลผลงานวายชัยนาทครับวันนี้โหดครับ
ตัวนี้ใหญ่หน่อย
สามตัวโหดๆเลยอ่ะ โอ้ยตัวนี้แหมกูบอกแล้วมีห้า
เกือบห้า
เกือบห้าสี่เก้าเว้ย สี่เก้า
สี่เก้าโล
กิโลไม่นิ่งเลยวะสี่เก้า มาตัวที่เหลือมาตัวที่เหลือตัวของบังอ่ะเอาตัวของบังตัวของบังมา
บางถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปแล้วมีกิโลติด
สี่
เดี๋ยวลง ติ๊กต็อก
เฮ้ย เก็บไป
หนึ่งตัว เออ สองตัวก็ไม่ถึง
สี่เก้าสี่เก้า อืมตัวนี้ไหม ตัวนี้อะไร ตัวนี้สี่โล สามเก้าสี่โล สี่โลแหละสามจุดเก้าเก้า สี่โลไป แท้แท้ต้องแท้ต้องแท้
ตัวนี้ ถ่ายรูปไว้
โลครึ่ง ตัวนี้โลครึ่ง
ถ่ายรูปอ่ะนะ
นี่อันนี้ อ่า
ถ่ายรูปมาทุกตัวปะเนี่ย
อืม
หมด
มาเอาไอ้ของบังมาของบังมาปลาบังอ่ะ
แน่
ปลาบังอ่ะ
เปลี่ยนสีซะแล้ว
แถยังแถยังกดแถก่อนนี่เออ กดเซตศูนย์ก่อน ดูดูดูนี่นี่ของเจ้าของ
นี่
YouTube นี่นี่
ดูเจ้าของ YouTube วัยรุ่นดู
ไอ้เหี้ยสี่ขีด โอ้ยเหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ยเจ้าของเจ้าของ
อืม
YouTube ได้สี่ขีดวะเนี่ยทั้งวันอ่ะ
ดูสี่ขีด
โคตรเดือดอ่ะ
ไอ้มิ้นยังหัวเราะ
ไป ไหนของพี่ชายไหมเนี่ย นายออสได้กี่ตัววะเนี่ย
ตัวเดียวไอ้ช่อนตัวเดียว
โอ้นายออสได้ตัวกัน
ตัวน้อย
หก หกขีด
ถ่ายยัง
หกขีด แล้วเดี๋ยวไอ้นี่ได้เราแคปหน้าจอได้
ไอ้มิ้นหัวเราะใหญ่เลย
เฮ้ยวันนี้แพ้แพ้มือปืนชัยนาทด้วย เฮ้ยตัวนั้นต้องช่างเราอายเขาเดี๋ยวตีนเอาไปตรงไว้ตุกช่างมา
นี่
ตัวดุกน่าจะเป็นโลอยู่
นี่
ถึงแล้วมั้ง
อ๋อต้องเอาลงก่อน
ลงแท้แท้กดแท้ก่อน สวยยกเลย โอ้ดุกโอ้ดุกเก่าขีดเว้ย
ปลาดุกไซโล เก้าขีด
หกโลไง ไป
นี่ ให้บางเอาไปทำกับข้าวบางไม่เอาไปชะโด
เอา
อ่ะ โอ้ให้บังไปเถอะ
คุณจะโดนไม่เอาบางนี่บางเฝ้ายิงมาดุกสัก เอาเฮ้ยถือหน่อย เอา
ถือไปไหน
นี่ของงานวันนี้ครับทีมงานเมืองระยอง